แล้วกูอยู่สูงจัดแล้วกูตกไปตายไปน่ะ กูตกไปตายปะ อือหือ เดี๋ยว นี่คืออะไรอ่ะ Area of the King มันแฟร์เหรอ ไอ้ตู้กระจกเหรอ ไอ้ตู้กระจกปะ ไอ้ตู้กระจกวะ แล้วจะมีคนไปนั่งแล้วก็ อันนี้บ้างแล้วก็แบบว่าเคาะเคาะเคาะอะไรเงี้ย เดี๋ยวได้แม่งเฟี้ยวจัดเลย เหมือนกับพวกแบบเหมือนพวกจริงพวกอะไรอ่ะ เย้มีธงมีธงว่ะ ไม่เฟี้ยวนะ ลาบูบูด้วยว่ะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ มีเงินตั้ง50,000ล่ะ พี่โตเกียวน่าจะชอบตู้แฟชั่น โฮปทาวน์ AFK เฮียอันนี้มันคือ land ของเขาเลยเหรอ ไม่เหรออันนี้คือ land แบบ land ของ UF เลยเหรอ ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ ไอคนที่ชื่อแบบพวก รามพวกเมโล อยู่ไหมครับ
ชื่อรามชื่อเมลโล่เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
เห็นบางรามบอกว่าเขาลาครับเขาเป็นไข้ครับห่ำเขาแข็งตลอดเวลาเลยครับเขาเลยไปหาหมอ
อ๋อเป็น ใช่เหรอเขาเป็นไข้เหรอ
จริงครับ
ไข้ทับฤดูทุเรียนอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
น่าใช่ครับแต่เขาลาครับวันเนี้ย
อ๋อเขาลาใช่ไหมหำแข็งตลอดเลยเหรอ
ใช่ครับผมว่าที่เขาลาเพราะเขาห่ำแข็งตลอดเวลา
โอ้โห ปกติผมก็เห็น มันก็แข็งอยู่ทุกวันนี้ก็ยังแข็งอยู่เหรอ
ใช่ครับทุกวันนี้ก็แข่งครับแบบแข่งปักเลยครับ
แล้วเมโลครับ
พี่เมโลนี่น่าจะติดข้างนอกครับช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่าง
อืมแล้วไอ้เปียกอะครับเปียกกับโปโลอะครับ
โหตัวนี้หลุดโลกครับ เห็นไอโปโลนี่น่าจะติดสาวครับ
ใช่เหรอครับ
จริงครับเห็นไม่รู้มันได้ใครมาก็ไม่รู้ครับ
หมดเหรอ อันนี้พี่ชื่ออะไรอะครับเนี่ย
จะเรียกผมพี่เลยครับ พี่โชคครับ
โชคอะครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมโชค
ใช่ครับ
ไม่ให้เรียกพี่แล้วให้เรียกอะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับ เรียกโชคเฉยๆก็ได้ครับพี่ พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสเก็ตครับ
อ๋อสเก็ต
ใช่ครับ
สเก็ตบอร์ดป่ะครับ
สใช่ครับ ลองเล่นดูไหม
เนี่ยโอ้ยใหญ่เลยครับใหญ่ไหมครับ
ไม่ใหญ่ครับแบบพอดีตีนเลยครับเหยียบขึ้นได้เล่นได้สบายครับ
โอ้ แต่ถ้าผมเอาไปวางก็น่าจะพอดีอยู่ครับ
พอดีไหนครับ
พอดีสเก็ตนะครับสเก็ตบอร์ดอะ
อ๋อแสดงว่าตีนใหญ่นะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้ไออันนี้ตู้กระจกอะครับ
ตามขนาดครับ
ใช่ป่ะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยไอตรงเนี้ย
อ่ะ อันนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อชิงแลนด์ครับมันชิงแลนด์ได้ที่หนึ่งครับ
อ๋อ
ก็เลย
แถวบ้านผมก็มีแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยเหมือนกัน
มีกระดาษ อ๋อเอาบ้านพี่อยู่ไหนครับ
ใช่ใช่ครับ แต่เบาะจะเป็นสีแดงแต่ข้างหน้าจะเป็นกระจก
อืม มันเลือกได้ไหมครับในกระจกอะ
ได้ได้ได้ครับได้ได้เวลานั่งก็เดินมาจิ้มเลยจิ้มได้ครับ
โอ้ย โอ้ย
แต่ค่าเข้าผ่านกระจกน่าจะแพงหน่อยตามหน้างานครับ
อ๋อจริงครับ
ใช่ใช่ครับ
เราคนไหนหน้าสุดครับ
ไม่รู้ครับต้องดูตามเบอร์ครับ
อ๋อว่าแบบว่างไหมอะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดจัด
อันนี้ก็ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ของแบบของแชมป์ใช่ไหมครับอันเนี้ย
ใช่ครับอันนี้ของแชมป์ครับแล้วก็มีข้างในนะครับมันจะมีอยู่สี่กระดาษอะครับหนึ่งสองสามสี่
และอันนี้คือกะหลาดที่
กระดาษที่หนึ่งครับอันนี้ได้ที่หนึ่งก็เลยเลือกมา
ได้ที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันได้อะไรมั้งไหมครับเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราได้คุมที่น้ำแล้วเวลาเบิกรถนี่เบิกได้ไหมเราแต่ใช้ตู้
อ๋อที่ถ้าเป็นของแลนด์ UF มันจะใช้ตู้ได้ครับ อะตู้อยู่ในห้องนั้นครับ
อ๋อไม่ถึงประชาชนนะครับ
ออกประชาชนใช้ไม่ได้ครับตู้แต่ว่ามันมีตู้อันนี้ครับใส่รถใส่อะไรอย่างเงี้ยเบิกรถแล้วทำอะไรได้หมดเลย
อ๋อแต่ประชาชนใช้ได้เบิกรถได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืม โอเคไม่แบบไม่เสียตังค์อ้าวแล้วเราได้ค่าอะไรไหมครับอันนี้ผมถามเลยเผื่อแบบว่าเป็นแนวทางเฉย
ก็ไม่ได้นะครับแบบว่าเน้นข้อมูลเอาอะไรเงี้ย
ๆอ๋อเน้นคอมมู
ใช่ ใช่แบบว่าไม่ได้แบบอยากได้เงินอะไรพวกนั้น
ครับผมแต่ก็เท่ดีนะครับ แบบอันนี้ขึ้นไปนั่งได้หมดเลยหรือว่าคนอื่นนั่งไม่ได้ นั่งได้ไหมครับ
อ๋อนั่งได้หมดเลยครับ
อืม
มันคุ้นๆไหมครับที่แบบเนี้ย
ใช่ใช่คุณครับ มีชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรครับ
ครับ
ชั้นสองนี่คือสำหรับรุ่นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วแบบรุ่นแบบ
ไอ้โชคทำอะไรวะเฮ้ยเอ้าพี่เกต
เกรด top top อะครับ เอาเนี่ย
โอเคไปเลยครับพี่
เอ้า สวัสดีครับเอ้ามาแล้วไอ้รามเขาบอกมึงลาเขาหามแข็งอ่ะ
เออวันนี้เหมือนจะป่วยอะพี่
ใช่เหรอแล้ว
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดี
สรุปหามแข็งจริงปะ
แข่งทุกวันพี่
สวัสดีครับ
พี่ไปเที่ยวเหรอครับ
พี่อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
ใช่ครับอะไรนะครับ
แก๊งไหนครับนี่
เป็นประชาชนครับ ใช่ใช่ครับ
เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
ใช่ครับเพิ่งเข้ามาเลยน่ะ
ผมเจอ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
คนชื่อสเก็ต
ฮะ
พี่เกตสวัสดีครับพี่
เออ
สวัสดีครับโห
อาเธอร์ที่พี่เกต
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เกตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ดีพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพาพี่เกตขึ้นอาวุธด้วยพี่ไป
ครับ
พี่จะมา
เดี๋ยว
พา
อยู่นี่เหรอ
เว้ย
พี่เกตขึ้นปากหลามด้วยพา
เฮ้ยน้ามา
สวัสดีครับ
พี่เกตขึ้นปากหลามด้วยไป
น้ามาเย็ด
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยพาพี่เกตขึ้นปากหลามด้วยเฮ้ยรับซื้อคลิปหน่อยดิเปียก
ไปนะ
พาพี่เกตขึ้นปากหลามด้วยน้องพารับซื้อคลิปตรงไหนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เกตเขาเรียน
โอ้โห
โอ้โห
ก็อยากขึ้นอาวุธแบบว่า
รับโชครับดิโชครับดิ
อยากขึ้นอาวุธแบบวันเดียวแล้วโดนใบเหมือนเปียกมั่งไม่ได้เหรอ
เพื่อนแป๊บนึงนะ
คืออะไรคืออะไรพี่แซอะไรเนี่ยแซอะไรเนี่ยแซอะไรเนี่ย
โอ้โห
คืออะไรคืออะไรเนี่ย
เกตมาเที่ยวเหรอครับพี่
ใช่ครับมาเดินเล่นมาหา ราม มาหารามไง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอารถประมูลให้พี่มานี่มาพี่เกต
เป็นไงบ้างน้อง
แล้วพี่เกตไป
หาพี่รามอ่ะเย็ดมาหาพี่รามอ่ะเย็ด
ขับ
เออมาหารามมาหาน้องๆนี่ไงเปียก
ไปขับรถเที่ยวไหมพี่พี่เกต
ได้ข่าวว่า
น้องเฟล โปโล
พี่เกตเดี๋ยวอาเธอร์พี่พาพี่เกตพาทัวร์หน่อยได้ไหมน้อง
โหอันนี้ฮานปะเนี่ย
ใช่พี่เอาเดี๋ยวเอารถไปเลยพี่เอารถไปขับเลยแรงจัดเลย
พี่เกตมาดิพี่เกตมาดิพี่เกตมาขับดิ
พี่แกลองขับดูดิแล้วว่ามูลแก๊ง
พี่เกตมาขับ
ไม่
พี่เกตมาขับมา
ใช่เหรอคันนี้เหรอ
รถสี่ผมก็มีนะ
มาขับพี่เกตมา
แล้ว
เวลไซด์เวลไซด์
ไหน ขออันนี้
เนี่ยพี่มาขับดิ
เดี๋ยวรถสี่เดี๋ยวรถ
GT 63เลยเหรอ เปียก
อะไรพี่
เดี๋ยวพี่ขอลองไหนขอลองรถฮานหน่อยดิเวลาขับ
พี่ลองดิพี่ลองดิ
อัน
อ่าพี่ไปเลย
โคตรแรงอ่ะ
นี้ดิฟได้ไหมอ่ะ
ไปเลยไป
อันนี้รถประมูลแก๊งรถประมูลแก๊ง
ดิบดา ขึ้นเลยพี่
ขับตามขับตาม
ไอ้เหี้ยกูงงจัดเลยว่ะคือปกติคือกูไม่เห็นไอ้เหี้ยเปียกโปโลเวลาค่ำเลยนะแต่พอพี่เกตมาทำไมมันมาไวแต่ว่าไอ้เหี้ย
จริงจริง
กูไม่ค่อยเห็นเลยนะ
กูบอกละ
นานๆทีพี่ชายจะมานานๆทีพี่ชายจะมา
ไป
เฮ้ยเฟี้ยวจัด
คือพี่เกตรถที่เนี่ยประมูลอ่ะมันจะแบ่ง tier ชัดเจนเลยพี่
อ๋อ
พี่ลองชนอะไรสักอย่างดิมันเหมือนไอ M 4 M8 พี่แรกๆอะ ลองชนลองชนลองอะไรเลย
ใช่เหรอแบบ รถถังเลยเนี่ยเอาเรือนะ
ใช่ใช่พี่ใช่ มันแบ่ง tier มากเลยชัดเจนเลย ว่าประมูลก็คือประมูลอ่ะ
เฮ้ยเฟี้ยวเสียงคิดถึงเสียงรถประมูลไหวเฮีย
ใช่ ใช่ใช่พี่ลองชนเนี่ยเดี๋ยวหาว่าอวย ลองชนเลยชน
ได้
ดูเลย
คือทางซ้ายเหรอ
เห็นปะ ใช่ใช่ทางซ้ายคือหลอดลม
โอ้โห
ก็คือเหมือนมันบอกว่าที่เนี่ยคือตำรวจมันโหดอะพี่ก็คือเหมือนถ้าเปรียบเหมือนสตาร์ก็คือมีแบ็กแมน4 คันนะพี่ที่เนี่ย
โอ้โห
นึกออกปะ ใช่พี่รถมันเลยโหดพี่
ยังถึกอ่ะ เออมันส่งกับรถประมูลหน่อยเว้ย
ใช่ใช่มันแบ่ง tier ชัดเจนเลย เออนี่พี่ ผมให้กองซ่อมไป เครื่องซ่อม นี่บูธดิพี่ มาพี่ลองดูเลย พี่ดูเลย พี่ดูซิพี่ดูซิ
สล็อตว่างบ้านราม
ว่างเหรอพี่ ไปขึ้นรูทไหมอ่ะ ผมได้นะพี่ ไปขึ้นอะไรไปไหมพี่
ไม่หรอกไม่หรอก
ดีได้พี่ดีได้ที่นี่ผมตามรอยพี่ผมปล่อยเงินกู้นะพอมีสตางค์อยู่
เอาดีแล้วพอมีเงินแบบติดตัวสัก5-6 M มา
เอาไปทำอะไรพี่เอา
โอ้ โหให้ต้องถามด้วยเหรอ
เนี่ย ก็เลยบอกให้พี่เอาไปขึ้นอาวุธไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ขึ้น อันนี้แลนด์สตาร์ครับก็คือเป็นแลนด์ปกติที่เข้าร่วมนี่แหละเป็นติด1 ใน 4ครับแต่ว่าไม่ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งจะมีพ็อปให้ แต่ถ้าที่หนึ่งเอ้ยที่สองที่สามที่สี่จะเป็นอย่างเงี้ยครับธงแล้วก็มีตู้ให้ครับ
เอาดีแล้วถ้าสมมติไดมอนเฮดมาลงที่นี่แล้วกระดาษกลางนี่คืออันแฟร์ยืนยากนะ
อยู่ได้ดูได้ชิวชิวอยู่ได้เลยพี่อยู่ได้เลยชิวๆเลยครับ
ยืนยากเลยนะ
คือยังไงพี่ยืนยาก
อ่ะUF ยืนยากนะ
อ๋อคือยืนด้วยกันได้พี่ยืนด้วยกันได้ยืนด้วยกันได้ไม่ยากหรอกพี่
<laughs> และรามและรามจะอยู่ไหนอ่ะ
ถ้าพี่มานี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวว่า
ฮะ
เดี๋ยวว่ากัน
อะไรนะ
เดี๋ยวว่ากันก็คือถ้าพี่มาผมมีเงินทุนสร้างตัวให้พี่ได้อะ
<laughs> เอาดีน้อง
ใช่ใช่แต่น่าจะได้แค่ปากหลามทุกทั้งทุกคนนะถ้าเทียสองน่าจะไม่ไหว
ใช่เหรอได้ปักหลามทุกคนเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่ปากหลามมัน 2M 3M เอง
คือ เอาดีคือรามมีแบบ40-50เป็นเหรอ
ตอนนี้มี82พี่
โหจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ปล่อยเงินกู้ครับ
ขอ 5M ถามเอาไปทำอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมอันนี้ไงวันที่13นี้มีประมูลไงพี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
13นี้มีประมูลทีซีครับก็คือสภา
หรอแล้วตู้ATM อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างในครับ
ข้างในเหรอพอเข้าไปกดตังค์ได้ปะ
ได้พี่ได้ได้
โอเคครับ
ผมพอใหญ่อยู่ที่เนี่ย
นะครับ
เออ
รามเป็นไร
มาเลย
336 500,000โอนตังแล้วแคปสลิป
อันนี้คือ
เอ้า
เอาไหนอะอันนี้ที่โอนรถพี่
ไอ้รามไอ้ เอ้ามันมายืนนี่แล้วเหรอ
ไม่ใช่บีออสพี่คนละคนกัน
เอ้าไม่ใช่ใช่ดี อ๋อไอ้บิออส ใช่กูจำมันได้
นั่นพี่คิดมาเลยผมพาไปกดตังค์เดี๋ยวพาไปหานี่ได้ไปมา
จ่ายเงินกับ
ไปนั่งรถสี่แบบปะไปหาพวกไอ้เมื่อกี้ไปโปโลไปที่แรกก็ได้ปะ
ได้พี่ ที่นี่ก็แบบเหมือนกันพี่เทียร์รถประกอบอะไรเงี้ยเทสลาเพิ่งมานะดีมากเลยเทสลา30-40 M เลยพี่รถประกอบ ปกติรถประกอบมันจะราคาไม่กี่ M พี่นี่อันนี้แลนด์ฮกซุนพี่ตรงนี้แต่ฮกซุนตอนนั้น
อ้าวพวกคุณก็มีเหรอที่เนี่ย
มีครับมีลิกมาทำด้วยนะ
เหมือนลิก
แข่ง
เล่นเหมือนลิกเหมือนแบบแจ็คไปไหนเขาแบบอยากตามไปเล่นกับไอ้นี่ตลอดเลยเนาะลิกมัน
อันนี้ไอตรงนี้แลนด์แจ็คแน่นอน แจ็ค
ใครใคร
แลนด์แจ็คน่าจะประชุมมันอยู่
อ๋อ
แจ็คทำที่นี่ก็คือ21พี่
อ๋อใช่ไหมที่ว่าเอาแจ็คไม่อยู่UF แล้วเหรอ
ใช่ครับแจ็คไม่ได้อยู่
ฟังเสียงรถเหรอ
นั่นน่ะ 21
ฟังอะไรอ๋อเก้า
21 ซาเวจ
ซาเวด ตึงกับแก๊งตึงๆที่สุดนี่คือที่ไหนแก๊งอะไร
ก็แบบไม่อวยไหมล่ะไม่อวยหรือยังไงพี่
เอาปกติเลยน้อง
ไม่รวมพวกผมแล้วกันก็จะเป็นตอนนี้เป็น คือตอนนี้สี่มันจะมีจัด4 B 4 B under พี่ ก็น่าจะมีแบบว่าพวกที่มีกระลาดนี่แหละตึงๆพี่ มีวาเลนไทน์มี
อ๋อ
UF มี21แต่แบบว่า21ตอนแข่งไม่ได้แลนด์นะ
ไปเข้าไปเปลี่ยนรถฟรีเดี๋ยวปะ
ตอนนั้นก็ไม่ มีทากาเย่นอะไรเงี้ยพี่
ฮะ เหรอแล้วถ้าแบบอวยอ่ะ
อวยก็ UF เนี่ยนะพี่
โอ้ มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
นี่เป๊กไปไหนนะว่าไงอันนี้เนี่ยอันนี้คือยศรถยอดแสนพี่ข้างหลังเนี่ยแมคคารินเซนนาเนี่ย
อันนี้คือรถฟรีเหรอ รถ รถอะไรนะ
ครับ
ว่าไงน้องอันนี้คือเซนนาพี่ยอดแสนแสนบาท OC อ่ะ
พี่ ผมได้ชนพี่ไหมเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เออโชว์หน่อยน้องพี่ขอของซ่อมไปเลยได้ปะ
อุ้ย
อ่ะไม่มีเลยครับพี่ชาย
อันนี้แสนหนึ่ง
ขอโทษครับพี่
มึงพูดเนี่ย
อันนี้แสนหนึ่งเลยเหรอคันเนี้ย
เอาไม่
พี่ชายเลขอะไรครับให้ตังค์ได้ไหมพี่
เอาพี่เกตเลขอะไรพี่บอกน้องไป
ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเค
ขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไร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 
อันนี้รถคันละแสนเลยเหรอ
ยอดแสนพี่คันนี้ยอดแสน
ครับใช่ครับ
อ๋อยอดแสนแล้วจะได้เหรอแบบว่ากะแบบ
อันนี้ก็ ใช่ครับ
ต้องเติม 100,000อะพี่
ว่าสนับสนุนนะ
ใช่
เฮ้ยเฟี้ยว
มีสมมติเติมประชายอด50,000ก็มีอีกคันหนึ่งยอดแสนก็มีอีกคันหนึ่งพี่ ส่วนอันเนี้ยยอดแสนอันเก่าพี่รอบนี้เป็นเวลาโน่ใช่ป่ะหนุ่ม
ใช่ครับพี่ชายใช่ครับ
ของรามมีสองคันเลยนี่150,000ป่ะ
ใช่ นี่พี่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่พี่ถ้ายอดแสนมันจะเป็นเวลาโน่กับอะไรอ่ะ อ๋อ เวลาโน่กับ
เอ้ยมึงขยันซ่อมรถนะไอสัตว์
F12 พี่
เฮ้ยรถคันนี้มันใหญ่พอๆกับไอ้BM กูตอนที่ประมูลตอนแรกเลยเว้ยคันเบลเลอร์เลย
แรงนะพี่เกตลองขับดีโคตรแรงเลย
แรงปะ
เดี๋ยวเปียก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 รอด้วยนะรถมันจะลบเปียกแป๊บนึง
แรงแรงเดี๋ยวขับไปดู เอา ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวพี่ไปด้วยรอแป๊บ
พี่รามไม่ขึ้นเหรอพี่ราม
ไม่รถมันจะลบ
คดีนั่งสี่วิ่ง500กว่า
ใช่เหรอ
เกตไปพี่รามไม่ไป
เออเดี๋ยวทำให้ดู
ไปรามไป
พี่รอด้วยแป๊บนึง รถมันจะลบแป๊บนึง
ไอ้รามบอก
รามเร็วๆดิ
พี่รามไม่ไปเหรอ
จะเอาเงินไอ้
เนี่ยสองวิน้องสองวิน้องสองวิสองวิ
ไปเลยเปียกไปเลยเสียเวลาพี่รามไม่ไปน่ะ
รามบอกไอ้รามบอกว่ามันจะกดเงินให้พี่ใช้ติดตัวสัก 5M อ่ะ
จริงปะพี่รามจริงปะ
จริง
เลียวปะเลียวปะขอ
พี่โม
M1 อะให้พี่เกต
เดี๋ยว
M1 อะเลียวไหม
ไม่พี่เกตบอกพี่ไอ้ปะโลรู้ป่ะพี่เกตบอกว่าจะเอาเดมให้มาลงที่นี่นะ
จริงปะพี่ราม
เอาอะไรนะ
เออพี่
จริงปะพี่เกต
เลยบอกว่าถ้าพี่ดีเอ็มมาลงที่นี่อ่ะคือพี่จะรู้ให้ได้ทั้งแก๊งอ่ะ
โอ้โห
แต่เราขอปากหลามปากหลามอย่างเดียวนะ
ไว้ก่อนเลย
อะไรนะจะขึ้นอะไรนะ
ขึ้นปากหลามให้เลยเหรอราม
ปากหลาม
จะขึ้นปางหลามให้ทางแก๊ง
แม่งสดจัด
ใช่
เฮีย
Are you sure? Are you sure?
Yeah sure
แต่ตอนนี้ยังปากหลามยังไม่ต้องแต่ขอ 5M ก่อนได้ปะ
ปากหลามอันละ2 3 M เลยนะ
ใช่มัน2-3M ไงก็ เลยไม่ได้
CM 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 มีให้เห็น
อืมนั่นแหละ
เอ้าโปโลเป็นพวกวังแล้วเหรอน้อง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
แต่โปโลรวยนะพี่รู้ไหมช่วงนี้โปโลรวยนะพี่
วังมากาซออ่ะ ฮะ
โปโลโปโลเล่นโป๊กเกอร์คือที่เนี้ยพี่
ก็มีอยู่
โอ้โห
วัฏจักรของคนที่เนี่ยการเล่นโป๊กเกอร์เขาจะวัดไม้กันพี่มันไม่มัน
เป็นไงแรงป่ะเฮ้ยไม่มีใครโฟกัสกูขับรถได้เหรอ
เฮ้ย โฟกัสด้วยแล้วก็ฟังพูดด้วยมึงจะให้แบบขับอย่างเดียวแล้วจะไม่พูดกันเลยงั้นเหรอเปียก
เออแลน มัน ไม่เหมือนสตาร์พี่มันจะชอบวัดไม้แบบวัดดวงกันอะที่เนี่ย โอ้โหแล้วมันวัดกันทีไม้5
เออ
ล้าน10 ล้านไอลิกอะพี่ไอลิกวัด10 ล้าน20 ล้านอะ
โห
วัดกันเดือดพี่วัดเหมือนวัดดวงอะพี่
หืม
นั่งสี่ก็จะหนัก
Hello สเก็ตแลนด์ชิงอี้ชุกหยางตัวเชียงหรือ
ชอบหนีมา
ฮ่าฮ่า
อืม
โดนด่าพ่อวะเดี๋ยว
เปียก ขับรถเก่งจัดเลยเปียกขับรถดึงเกินเว้ยเฮ้ย
เราบ้านเราขับปะเอ้ยพี่เปิดวงไมค์อะไรอ่ะ
เออ
เราขับปะเราขับปะ
บ้านใครฝน
เอ้ยสลับยังไงอะสลับไงอะ
ฮัลโหลเมื่อกี้บ้านใครฝนตกปะ
กดตัว
กดลุกกิ้งเมาส์อ่ะ
ลูก กิ้งเมาส์หรือลูกศรขึ้นนะครับ
ไม่ใช่เหรอลูก กิ้งเมาส์เหรอ
กลางเมาส์กลางเมาส์มันพูดกันไปเรื่อยกลางลูกกิ้งอ่ะมันต้องคลิกโว้ย
ไว้ ไว้ก่อนเลยนะไอ้นั่นอะไอ้อะไรอะไม้เบสอะ ว่าแต่ต้นมัน
อันนี้คือทีรถประกอบพี่ประกอบรอบนี้จะมีสองคันมีเทสลาคันนี้ครับเบนซ์
เฮ้ยแต่ทำไม
พี่เกตพี่เกตพี่เกต
ฮะ
พี่เกตเปิดกดคีย์บอร์ดตรงตัว O อ่ะพี่แล้วพี่เปิดแบบ off APS อ่ะแม่งภาพมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยพี่ลองดูดิ
ใช่ที่ยังมีด้วยนะ
ออฟเหรอ
สำหรับคนที่แบบเหมือน stream ใน TikTok อะไรนี้มันก็ปิดปรับปิดเลือดได้พี่
พี่เกตพี่ปรับภาพอะไรภาพพี่สวยออกมาพี่เกต
ใช่เหรอ ยังไม่ปรับเลยออฟเหรอแค่นี้เหรอ MPF นะ
พี่ลองปรับเป็น off ใช่ป่ะแล้วภาพมันจะสบายตาจัดเลยแล้วพี่ลองเล่นดูแบบ
ใช่
เออ
เหมือนถ้าพี่
พี่ว่าสบายตาปะ
ว่ะ
อันนี้ boost FPS เนี่ย FPS จะขึ้นถ้า boost แฟชั่น
ผมว่าภาพเดิมๆ
พี่ว่าสบายตาปะ
ก็จะปิด
สวยกว่าผมว่าภาพเดิมๆสวยกว่า
ใช่เหรอ
ไม่แต่หมายถึงว่ามันสบายตาเฉยถ้าแบบไม่มีแสง
เฮ้ยเฟียวนะ
เดี๋ยวกูปะล่ะ
ถ้ามันสบายตาใช่ป่ะพี่เกตสบายตาเนาะ
เออสบายตาเว้ย
มันสบายตา
เอาง่าย
แล้ว
เว้ยมัน
เอาง่ายๆพี่
แล้วเอฟ
ใสด้วย
เกตเหมือน
แล้วแฟน
ไอ้สาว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 
เรา เหมือนเราแบบไม่ต้องไป
ไหน
ฮ่าไปส่งห้องน้ำหน่อยเปียกจะสาว
บูทเอฟที่ร้านอ่ะ
ไปไปไปเถอะไปเถอะพี่เกตไปเถอะ
พี่รามลงหน่อย
เอ้าเปียกอะไรอ่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลบนรถอ่ะ ไอ้ข้าวเลขอะไรพี่เอาข้าวให้น้อง
อ๋อเป็นเลยพี่เกต
<laughs> โอ้ โห
ไปปั่นเขาอีกเนาะ
โอ้
อ๋อแต่เหมือนกับต้นประมูลก็จะนี่กว่าเนาะ
ไม่ทุกอย่างประมูลดีหมดเลยพี่ต้นเลี้ยวเบรกบูทถึกน้ำมันดีทุกอย่างพี่ประมูลคือแบ่งเทียร์ชัดเจน
ใช่หรอคันนี้เบรกบูทไอ้เปียกเบรกได้500กว่า
ใช่พี่ใช่ใช่ คันนี้มันก็แรงพี่ แต่
อ๋อแต่มันไม่แต่ว่า
เทสลา ก็เวอร์นะพี่เทสลาก็เวอร์นะ เทสลามันเหมือน เทสลาสตาร์แรกๆเลยอะที่มันเวอร์ๆอย่างนั้นอะพุ่งแต่มาตันแค่25นะที่เนี่ย
อืม
เหมือนกันเหมือนกันแต่พุ่งจัดพี่
เป็นเจ้าของเซิร์ฟเนี่ยรู้ทุกอย่างเลยอะเราอะ
มันก็แนะนำไงเดี๋ยว พี่เกตก็จะมาขึ้นแก๊งนะ ชื่อแก๊งอะไรพี่
ยังไม่มีไม่ขึ้นหรอกน้อง
แต่ที่นี่งัดร้านแบบร้านละ7 คนนะพี่ไม่ได้ทั้งแก๊ง
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็ดีนะ
ร้าน
อย่างัดทั้งแก๊งเดี๋ยวแก๊งไหนแข่งก็งอแงกันอีก
ละ7 คน เออเอาอันนี้ไม่ได้ว่าใครใช่ไหม
แล้วเจสอยู่ไหนอะเจสอะไม่เจอเจสเลยเหรอ
เจฟยังไม่ตื่นพี่เอ้ยไปโปโลพูดดีกว่าโปโลเจสนะ
อะไรพี่อะไร
พี่ถามถึงเจสอะ
ไม่แขวนอีกแล้วเหรอแขวนกันอีกแล้วเหรอ
โปโลดิ
อะไรเนาะ
เจสอยู่ไหนอะ
เออทำ
ไอเจเหรอขี้อยู่
อ่ะ เหรอ
เฮ้ย
มึงรู้ยังขี้เลยเหรอ
ถามเปียกดิพี่เรื่องเนี่ย
เดี๋ยวโทรหาแจ็คเลยถามแจ็คทำไมอยู่
แจ็คอยู่เหรอ
เป็นไรมิ้นนี่เป็นไรมิ้นเป็นไรมิ้นนี่แจ็คอยู่
พี่เกดอยากเจอพี่แจ็คป่ะเดี๋ยวพาไปเจอพี่แจ็ค
แจ็คอยู่ปะ
เป็นไรมิ้นเป็นไรมิ้น
พี่แจ็คอยู่อ่ะเปียก
ใช่
stream snipe ดิ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวโดนเพื่อน
ไม่ทดสอบทดสอบ
โดนนะเว้ยที่อ่ะ
กูโทรหาอยู่กูโทรหาอยู่ไม่รู้ว่าแกอยู่เปล่านะ
ไม่ ไม่กูทดสอบเฉยๆว่าใครจะด่าหรือเปล่า
กูโทรหาแกอยู่ไม่รู้แกเปลี่ยนเบอร์เหรอ ทำไมโทรไม่ติดอ่ะ
กูโทรหาเดี๋ยวกูโทรหาแกปั๊บเอ้ยเอ้ยแกอยู่ไหนวะ
เฮ้ย คันนี้รถประมูลใช่ป่ะไอที20แบบเปียก
ไม่ใช่อันนี้รถ AFK พี่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
AFK
รถ AFK เมื่อก่อนผมก็มีนะรถ AFK อ่ะ
แต่รถ AFK ที่นี่มันจะความเร็วตันพี่
พี่แจ็คเปลี่ยนเบอร์เหรอพี่รามผมโทรไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวไปโชว์ให้
เฮ้ยไปไหน มาครับ
ฮัลโหลครับ
ไปไหนครับไปไหน
ไปไหนครับ
หาที่พารถพี่
โอเคครับ
พี่โทรไม่ติดเหมือนกันวะ เอ้ยเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนแจ็ค มีคนอยากไปหานายเนี่ยเพื่อน เขามาหานายเนี่ยเพื่อนอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวได้เจอเองดีกว่าเพื่อน นำมาเรียนเวียบได้ป่ะ ใช่ใช่เพื่อนเดี๋ยวรอที่กระดาษก็ได้
ไปหาก็ได้ไปหาก็ได้
หรือว่านายอยู่ไหนเดี๋ยวเราไปหาก็ได้เพื่อน
เออไม่ต้องให้เขามารอเผื่อเขาติดธุระ
ได้เพื่อนส่งโลมาส่งโลมา ไปร้านมือสองพี่ เปียก
ร้านมือสองใช่ป่ะ
ร้าน เดี๋ยวแป๊บนึง
มันรับมันอันเดียวกันแหละเมื่อก่อนอ่ะ
เออใช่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 ป่ะใช่ป่ะมือสองใช่ป่ะเออ
มือสองมือสองพี่
เลือกมือสองเหมือนกัน
เฮ้ย รถทำไมมันโค้งไงมือสอง งานร้านอยู่เหรอ
ใช่ใช่ มั้งพี่มันนี่โล
รู้พี่รู้ว่ารามรู้
รู้พี่รู้
งานร้านเหรอ เอาแล้ว UF เขาไม่ได้งัดเหรอ
ขวาขวา ไปเลยพี่ไป นี่ตามโลตามโลเปียกนี่ไปเลย
ตำรวจเปียกอะไรกูบอกไม่ใช่กูเฮ้ย
เนี่ยเขาทำอะไรกันอ่ะ
ตรงไปพี่ไอ้นี่คือที่ขอพรนะไม่มีอะไรหรอก
ใช่เหรอไม่มีซูเปอร์ด้วยเหรอ
ใช่ ซูเปอร์ AFK พี่
เฮีย
ตัน 25
มี แต่รถแบบว่านี่ว่ะ รถ90เหรอ เห็นวีอีวงอีโวด้วย
พี่แบบเงียบๆแจ็คมา